สวัสดีครับ วัดพระสวยครับผม วันนี้ก็พบกันอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจปิดพระองค์ไหนก็ทักไลน์ที่ใต้คลิปมาได้นะครับ ทักไลน์ที่เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ชอบใจองค์ไหนก็แคปรูปไว้นะครับแล้วก็แจ้งว่าปิดที่ไลน์นะครับ วันนี้องค์แรกนี่ครับเป็นพระ สมเด็จหล่อนะครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับเป็นรุ่น100 ปีครับนี่ครับพร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะครับ นี่ครับ หล่อรุ่น100 ปีนะครับปี 2535นี่นิยมนะครับนี่ตอกโค้ดแล้วก็ยันนี่ครับ นี่เห็นขี้เบ้าเต็มซอกขาวๆเลยครับ เนื้อนวะนะครับองค์นี้ เอา300แค่นั้นครับนวะส้มๆ ปี35นี่ องค์ต่อไปเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ หลังสกเนื้อว่าน นี่ครับวัดห้วยมงคลนะครับเป็นปี 2544 ครับ นี่ปี 44 นี่จะเป็นปีนิยมนะครับเป็นสก ชนวนมวลสารดีมากๆนะครับ มีดอกไม้ที่สมเด็จพระราชินีพระราชทานมาให้นะครับ เศษดอกไม้แห้งที่บูชาพระในวัดพระแก้วนะครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดครับ ปี 44 ผมค่อยๆส่องให้ดูนะครับ จะได้พิจารณากันง่ายๆนะครับบางท่านก็ ขอรูปกันมาเพิ่มเติมได้นะครับบางทีผมอยู่นอก ข้างนอกก็ยังเพิ่มเติมไม่ได้นะครับรูปภาพ ผมก็เลยพยายามจะส่องให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ พระแท้สวยเดิมนะครับนี่พิมพ์พระรอดเล็กนี่ผมเอา700นะครับ นี่ครับ พระผมรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ รับประกันให้ทุกอย่างครับทั้งความพอใจทั้งทุกอย่างเลยครับรับพระไปแล้วไม่ถูกใจไม่สวย เหมือนในรูปติดต่อผมได้เลยนะครับผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ โหองค์นี้แน่นมาก องค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์กรรมการเป็นพิมพ์กรรมการเล็กนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมโหแน่นมากเลย พร้อมกล่องเดิมเหมือนกันนะครับ นี่องค์นี้ นี่ครับสวยทั้งคู่เลยนะครับ นี่ที่ผมบอกตอนต้นนะครับนี่ครับเป็นเศษ ดอกไม้โอ้โห เป็นเศษดอกไม้แห้งนะครับ ที่ พระราชินีพระราชทานมาให้เป็นมวลสารนะครับนี่เห็นไหมครับ ยังเป็นก้อนๆอยู่เลยครับ แล้วก็สวยมากครับองค์นี้ นี่ครับ เนี่ยเอกลักษณ์ของนี่มีแร่เลยนะครับองค์นี้ นี่กรรมการเล็กนะครับองค์นี้ พยายามจะส่องให้ดูชัดๆนะครับจะได้เห็นทุกมุมเลยว่าสวยจริงครับ นี่ปี2544นะครับองค์นี้เป็นกรรมการองค์นี้เอา 1,200 นะครับ 1,200 บาทนี่องค์นี้สวยๆครับสวยจริงครับองค์นี้ นี่ครับ 1,200 นะครับ องค์ต่อไป เป็นพระเนื้อผงนะครับหลวงปู่มั่นครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์โต๊ะหมู่ครับ นี่คณะศิษย์สร้างถวายครับ ดูเห็นไหมครับคมๆเลยครับ นี่โต๊ะหมู่ พระมีบิ่นขอบนี่นิดนึงนะครับ นี่ครับอาจารย์มั่นนะครับดูเห็นไหมครับ โหลายละเอียดด้านหลังนี่คมกิ๊บเลยครับ เนี่ยครับ เอา250นะครับองค์นี้ นี่ครับ บิ่นตรงนี้นิดนะครับ อาจารย์มั่นครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะครับอติธรรมโมจังหวัดลพบุรีครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหนุมานเชิญธงครับ สวยๆนี่ ดูผิวนี่ครับ เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้ ปี 2547นะครับ นี่เห็นไหมครับ ดูผิวดูผิว นี่ตอกโค้ดชัดๆครับ เอา700นะครับหลวงพ่อเพี้ยนนี่ครับเหรียญหนุมานเชิญธง ปี47นี่ครับขอบสตางค์แบบนี้ดูง่ายครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับเหรียญตลาดไทยเก่าครับ นี่องค์นี้เป็นบล็อกมีเมตตาครับ นี่สร้างปี22นะครับตลาดไทย นี่ครับปี22นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญมีเมตตานะครับ มีเมตตานี่เอา200ครับ นี่ลดให้100นะครับคลิปที่แล้วไม่เหลืออยู่องค์นึงไม่มีใครปิดนะครับแล้วก็ได้มาใหม่ครับนี่ องค์นี้เป็นไม่มีเมตตาครับ นี่อันนี้ได้ไม่มีเมตตาสวยๆมาเลยนะครับนี่เป็นบล็อกนิยม มีเส้นตรงนี้ครับ ข้างยัน อ้าวไม่เห็น นี่ครับ มีเส้นขนแมวข้างยันนี่ครับ แล้วก็ไม่มีเม็ดตานะครับนี่เห็นไหมครับ หลวงพ่อจะไม่มีเม็ดตาครับ แล้วก็ คำว่าคูณมีขีดเห็นไหมครับนี่ครับนี่เป็นบล็อกนิยมที่เขาเล่นกันนะครับเอาแค่500พอครับ นี่ไม่มีเม็ดตานะครับหลวงพ่อคูณ ตลาดไทยเก่าครับปี22นะครับก็ปีลึกอยู่นะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จ วัดเกตชัยโยครับปี2531ครับรุ่นประวัติศาสตร์นี่เห็นไหมครับ ไม่มีกล่องนะครับองค์นี้ ให้ดูตาปั๊มครับนี่ ไม่มีกล่องนะครับ ส่องให้ดูเนื้อครับ นี่ ก็ถือว่ายังสวยนะครับ พิมพ์6ชั้นอก ล่องนะครับ5ชั้น เอา300นะครับปี31สมเด็จวัดเกตโยปี31นะครับเป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะครับ องค์นี้เป็น หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเป็นรุ่นลายเซ็น นี่ครับหลังลายเซ็นอันนี้ไม่ค่อยเจอนะครับหายากมาก นี่ครับปี19นะครับ2519เขาเรียกว่า รุ่นหลังลายเซ็นครับนี่ครับ จะ ด้านหลังจะหล่อปั๊มเป็นลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ นี่ด้านหน้าก็เป็นทรงไกเซอร์ เฉพาะ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อนะครับสมเด็จ นี่ปี19นะครับ นี่ ไม่ค่อยเจอครับ นี่ เอา400ครับ400 บาทนะครับ แล้วก็วันนี้ได้ สมเด็จ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเหมือนกันนะครับปี12ออกที่วัดวิหารขาวนะครับ นี่ครับหลังยันตี หลวงปู่โต๊ะมาเป็นประธานปลุกเสกให้2วาระเลยนะครับ ปลุกเสกที่ วัดพิกุลทองวาระหนึ่งครับ แล้วก็ปลุกเสกที่ วัดวิหารขาวอีกวาระหนึ่งครับหลวงปู่โต๊ะก็มาทั้งคู่เลยนะครับ นี่เมื่อก่อนที่หลวงปู่โต๊ะ แรงๆนี่เคยขึ้นไปถึง 700-800 นะครับ ตอนนี้ก็กลับสู่สภาพเดิมนะครับผมเอาองค์ละ400นะครับ หลวงพ่อแพรหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกครับองค์ละ400นี่เนื้อเหมือนพวกพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับเขาเรียกว่าเนื้อออกน้ำตาลปี๊บนะครับ เนี่ยครับผมเอาองค์ละ400นะครับ นี่เอาใครเอาองค์ไหนก็เอาแคปรูปแล้วก็วงมานะครับ ทักไลน์มาได้ครับผม ครับองค์ต่อไปเป็น หลวงพ่อผาดวัดดงตาลนะครับผมเคยลง เสือไปแล้วหลายองค์นะครับวันนี้เอาได้สิงห์มานะครับนี่พิมพ์สิงห์ แบบนี้ก็ถือว่าทรงพิมพ์ยัง สวยเลยนะครับนี่ครับไม่ตื้นนะครับ ผากุนี้ ส่วนใหญ่จะตื้นมากนะครับ ประวัติชัดเจนนะครับหลวงพ่อปาน หลวงพ่อผาดได้ไปสร้างที่วัดบางนมโคนะครับแล้วนำกลับมา ที่วัดดงตาลนะครับลพบุรี2472นะครับแล้วก็แจกจนถึง2474นะครับบรรจุกุนี่ครับดูเนื้อ องค์นี้ถือว่าทรงพิมพ์ชัดเจนเลยนะครับ พิมพ์สิงห์ มีกดไม่เต็มตรงนี้นะครับไม่ได้กระเทาะนะครับเห็นไหมครับว่าจะ เดิมๆครับ นี่พระดูง่ายๆนะครับ รับประกันให้ ทุกอย่างนะครับ พระผม นี่พยายามส่องให้ดูชัดๆนะครับ จะได้เห็นแล้วก็ได้ตัดสินใจนะครับ นี่ครับ ผมเอา 2,400 นะครับองค์นี้ นี่ครับถือว่าสวยนะครับนี่สมัยก่อนต้องมีผมต้องไปซื้อถึง 3,000 4,000 นะครับ ตอนนี้พระลงมาเยอะนะครับน่าเก็บมาก ผมเอา 2,400 นะครับ องค์ต่อไปเป็นพระอู่ทองนะครับ นี่ หรือพระผงสุพรรณนะครับจริงๆแล้วก็ตั้งใจสร้างเป็นพระผงสุพรรณนะครับ ปี 13ที่วัดพระธาตุ สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็เลยเรียกกันเป็นพระอู่ทองเลยครับ ปี 13นี่มีประสบการณ์นะครับสงคราม แจกไปสงครามเวียดนามนะครับนี่สร้างแจกไป ประมาณปีเดียวกันนะครับสมัยก่อนนี่ นักรบนี่ต้องมีพระรุ่นนี้ติดไปแล้วก็รุ่นจงอางศึกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับเพราะว่าแจก ในปีเดียวกันองค์นี้เนื้อแดงไม่ค่อยเจอนะครับหน้าตาพอเห็นด้วย เนี่ยเอา300นะครับ นี่300 บาทครับ ต่อไปเป็นพระวัดปากน้ำรุ่น6นะครับ ปี32ครับ องค์นี้หน้าตาสวยครับ นี่เห็นไหมครับหน้าตาสวย นี่ เรียกว่าสวยสมบูรณ์เลยครับองค์นี้2องค์ที่แล้วนี่ยังมีบินบินก่อนๆนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์เลยไม่มีบินไม่มีก่อนเลยนะครับ นี่เอา300ครับ นี่ครับสวยมาก ต่อไปเป็นเหรียญ ในหลวงร.9นะครับ4รอบปี18นี่ครับ นี่ได้มา2องค์ครับ ก็ยังพอน่ารักทั้งคู่นะครับถือว่าไม่สึกเยอะครับ ถึงจะหย่อนสวยไปนิดนะครับ เหรียญร.9เหรียญรุ่นนี้ มีเกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะนะครับรวมถึงหลวงพ่อโต๊ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นี่ครับพิธีปลุกเสก มีพิธีปลุกเสกนะครับ นี่ครับ เอ๊ะเมื่อกี้ผมจะส่องอะไรให้ดูอ๋อเส้นผม3เส้นนะครับเป็นที่นิยมแต่จริงๆแล้วพระ ก็จะมีเนี่ยครับเห็นไหมครับเส้นผม3เส้นนะครับทั้งคู่นะครับ นั่นแหละครับเห็นไหมครับนี่ครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะดูที่พื้นเหรียญนี่ครับพื้นเหรียญแล้วก็หน้าตานะครับ จำหน้า ในหลวงร.9ให้แม่นๆนะครับนี่ครับ ผมเห็นในสนามเก๊ๆนี่หน้าไม่เหมือนแล้วครับ หน้าไม่เหมือนแล้วคู่นี้ผมเอา500นะครับ ปี18นี่ครับ นี่ ยกคู่ไปเลยนะครับเอา500แค่นั้นครับ องค์สุดท้ายเป็นหลวงพ่อเงินท่าบัวทองนะครับ นี่สภาพแบบว่าโอ้โหใช้มาแล้วก็เก่าเก็บนะครับปี15ครับ นี่ดูโค้ดนะครับ นี่เห็นดูสังกติยังลึก ลึกๆเลยนะครับสภาพ นี่ครับ ผมล้างไม่เป็นนะครับ พระผมได้มาผมมายังไงไปอย่างนั้นนะครับใครล้างมาหรืออะไรมาเนี่ยผมไม่เคยล้างไม่เคยแตะไม่เคยเช็ดเลยนะครับพระเนี่ย นี่ครับองค์นี้ถือว่าถ้าคนล้างเป็นจะสวยมากนะครับองค์นี้เพราะว่าพิมพ์นี่ชัดลึกมากนะครับ เนี่ยครับ ผมล้างไม่เป็นนะครับ เนี่ยกิ่งยังดังกังวานอยู่เลยนะครับสภาพใช้เก่าเก็บครับผมเอา300ครับ นี่ครับองค์สุดท้าย ครับชอบใจองค์ไหนก็ทักมานะครับ ขอบคุณพี่ๆที่อุดหนุนและก็ติดตามกันนะครับ